เห็ดมันปูอเมริกาค่ะพี่น้อง ว้าว ไม่ถ่ายรูปยัง ถ่ายรูปเมื่อกี้ โอ้ย ดอกเห็ดพี่น้องจ๋า ที่สิหมุนปลาเด้อ
เห็ดมันก็นอนอยู่ มันเปียก
อุ้ย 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 พี่น้อง
โอ้ย มาแลตัวนี้ไหม
เก็บแล้ว เบิ่งสิเก็บไปให้อันนี้ <laughs> ค่อยๆเก็บ ค่อยๆ อย่าเพิ่งเก็บเด้อตอนนั้น <laughs> เฮ้ย อยากให้พี่น้องเห็นแฮงค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งนี่ดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง สัตว์ปะเนาะ อันบ่เห็นหุงค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่แว่นตาฝนตก พยายามสงบสติอารมณ์ค่ะพี่น้อง <laughs> ตื่นเต้นแฮงอีหลีค่ะพี่น้อง ปกไว้ ปกไว้ เพิ่นสิได้ออกอีกจ้ะ บ่เบิดง่ายดอกนี่ เป็นแปลกๆ โดนฝนหรือเปล่า มา ว้าว พี่น้องจ๋า เอ้ย เบ้ย อันนี้ไหม อันนี้ โอ้ อันนี้นี่ เอามากองไว้นี่ ให้ได้ตัด
มา เก็บมา ตัดให้
เอามือนี้สั่น ไม่ถ่ายรูปยัง ถ่ายรูปเมื่อกี้ โอ้ย ดอกเห็ดพี่น้องจ๋า คักๆไปเลย มากองร่วมกัน เก็บมาเลยดอกนะ เบิ่งให้พี่น้องเฮาเบิ่ง กองไว้เลย บื้อ อยากแล่นคุบเด้พี่น้อง <laughs> พี่น้องเข้าใจอารมณ์นี้บ่คะพี่น้อง <laughs> แล่นคุบ แล่นคุบภาษาไทย วิ่งตะปบค่ะพี่น้อง วิ่งตะปบ
มันจะกบมันแล้วจะหมุนอุ้ยๆเลยค่ะ
อันฟังเสียงอันหัวเราะด้วยค่ะพี่น้อง มีความสุขหลายจ้า
สองที่
สองคนยายอยู่นี่ ฝนกระตกห้ำ สู้เพื่อพี่น้องค่ะ อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นค่ะพี่น้อง
มาม่วนนำกันค่ะ มาขึ้นสวรรค์
เก็บเห็ดตากฝน อันผู้ใดมาเก็บ ผู้ใดเก็บเห็ดก็จะไปนอนฝันเห็นเห็ดได้อค่ะพี่น้อง
ทองคำ ทองคำ
เบิดแล้วบ่เฮา ยังบ่เห็นเด้อหนู <laughs> บ่ได้ใส่แว่นตา ใส่ตาสั้นค่ะพี่น้อง แว่นเปียก ว้าย ถูกแล้ว
นี่แหละค่ะ เป็นตีมือไว้ มันมาอย่ามาเก็บเด้อ ว่าซั่น <laughs> สิถ่ายคลิปก่อนว่าซั่น น้องก็ได้ ตกเห็ดเอง เก็บเห็ดเช้าแล้วตก เช้าตกแล้วฝน
แต่
แดดออกแล้วบัดนี้
ลืมกดกล้องอยู่ ลืมกดกล้องนี่แม่นอยากให้แฮง ลืมหลายแฮง
ลืมอีกแล้วบ่
บัว หวังว่าคือสิบ่ลืมนะ ลืมนี่ไห้แท้ละพี่น้องจ้า ว้า หมู่นี่แหม
ขาเริ่มอันนั้นละ
ปาด ปาด รู้สึกว่าปาดส่ำใดภาษาหยังดี แบบ โอ้ my god ก็ยังบ่
มันบ่สะใจ
สะใจ เอาเลยจ้ะ ใส่ถุงเลยจ้ะ มาแป๊บเดียวค่ะ หม่องนี้ แม่นบ่ พุ่นเหลืองๆ หนูแนมบ่เห็น
แม่น
ฟ้าวหลาย
อะไรเหยียบมาเนาะ อย่าเก็บเด้อ อย่าเก็บเด้อ ว่าซั่นนะ
ฟ้าวหลาย
ถ้าอยู่บ่เหยียบนั่นนะ เห็นอยู่เด้อ
แนมบ่เห็น หนูแนมบ่เห็นว่าแม่นหยัง อุ้ย หมานคักค่ะพี่น้อง เห็ดมันปู
แคนเตอร์แวล
เปิดให้พี่น้องเฮาเบิ่งหน่อยจ้ะ แป๊บเดียวค่ะพี่น้อง
ฝนตก 10 นาที
อุ้ย สีทองคำแฮง ไปหมุนเอาได้อเจ้าดอก <laughs> มีอย่างไรอีกบ่เฮา แนมบ่เห็นเลย ดอกใหญ่บ่ มีอีกบ่
มันแค่นี้อีกบ่นี่
บ่จ้ะ มีแต่แถวๆนี้แหละ ทางพุ่น ทางพุ่นมีอยู่ ไป พุ่น พุ่น เบิดแล้วบ่ทางนี้ โอ้ย แนมบ่เห็นค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ มา ในใต้ขอนไม้ข้างๆ ขอนไม้ โอ้ย แนมบ่เห็นเด้อ พี่น้องจ้า แนมบ่เห็นเห็ด ต้องได้ใส่แว่นตา ทางนั้นบ่มี ทางนี้ ทางนี้พี่ ทางนี้ มาแนม <laughs> มาแนมเอาเด้อ แนมบ่เห็น ขาดแว่นตานี่บ่ได้เลยค่ะพี่น้อง ถ้าแม่นเห็นเหลืองๆก็สิฮู้ว่าเห็ดอยู่ค่ะพี่น้อง ดอกนี้สวยมากเลยค่ะ Indian Ghost Pipe ภาษาไทยบ่รู้เด้อจ้ะ แต่ว่าสวย ยาแก้ปวดค่ะพี่น้อง บ่เห็นจ้ะ หนูบ่เห็น อีหยังนั่นเหลืองๆ ไม่ใช่เห็ดหรอ ทางนั้นล่ะ ย่างขึ้นไปอีกจักหน่อย ปกติก็อยู่แถวๆนั้นน่ะ นั่น พอแล้ว ดอกเดียว ดอกเดียวก็ไม่เป็นไร ดอกใหญ่ อุ้ย ดอกใหญ่อยู่ ดอกใหญ่อยู่ ไปย่างเข้าไปคือสิมีอีกอยู่ แต่ว่าบ่กล้าย่างผู้เดียว
เด้
ข้างใน ว้าว ฝนเซาตกพอดีเลย นี่แห้งๆ มันเป็นจั่งใด เอาได้บ่นี่ แม่นบ่น่ะ
แม่น แต่ว่าแห้งๆ
บ่เอาแม่นบ่ แม่นบ่พี่นี่เหลืองๆนี่ เอาแนมบ่เห็นอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง เห็นเป็นเหลืองๆซื่อๆนี่ โอ้ ใบไม้พี่น้องจ้า ใบไม้เหลืองๆ อยากหัว แมงก็หลาย โอ้ยพี่ พี่ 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 มามองนี้ ว้าว พี่น้องจ้า คือว่าแล้งอยู่ คือเห็ดขึ้นแบบกระโดดกระเดี่ย ให้เก็บ ให้เก็บนำอยู่ ให้เก็บ มาเก็บหม่องนี้นี่ โอ้ย โอ้ย เพิ่นตัดขา โอ้ย อันนี้ เพิ่นบาน แต่ว่าเพิ่นสวยอยู่ค่ะพี่น้อง สวยๆไหม บานสวยมากเลย
สวย
ถ้ากินได้ไหมให้พี่น้องเห็นชัดๆ ย่านแว่นตาตกถิ่มจับมือจับไว้ปะ
งามอยู่ มันบ่ถืกฝน
ฝนตกก็ถืกแต่ข้างบนล่ะ มันบ่ทันได้
ดินบ่ทันได้ฟง
เขาเอิ้นหยัง บ่ทันได้แช่น้ำ
ดอกไม้กัน
บ่ใหญ่แล้วแหละ เพราะว่าอันนี้
มันบานแล้ว
ขายาวเนาะ
ขายาว
ขาเห็ดยาวๆ เพิ่นพยายามอันพ่นขึ้นค่ะพี่น้อง
เป็นมันท่วมใบไม้
โอ้ย เบิ่งแม่ง
ทั้งยุงทั้งแมงวัน
ว้าว สวยๆ มันๆ
อันนี้จ่อยๆ เหี่ยวๆ
คุ้มเลยเด้อเนี่ย เมือได้เลย มื้ออื่นเมือเลยเด้อ
เมือนี่ผมก็มาฮอดมื้อนี้ บ่ได้เซาเมื่อยเลย
ไล่เมือเลย
มาฮอดนี่บ่ทันได้เซาเมื่อยเลย ต่อเข้าป่าเห็ดเลย ขับรถมาจากฟลอริดา
เฮ้ย จักชั่วโมง 24
19 20 ชั่วโมง
บาดคือขับเร็วแท้
โอ้ย เปลี่ยนกันเนาะ
พ่อใหญ่เฮนรี่ขับตั้งว่า 24 ชั่วโมง
โอ้ย
นั่นนี่ดอกหนึ่งนะ เอาบ่นะ
นี่ครับ 80 90
อันแฮร์รี่สามีเท็กซ์ส่งข้อความมาแล้ว แล้วก็จะเป็นห่วงเมียเข้าป่า เพราะว่ามวยถืกคู่ <laughs> คือสิ
มานำกันนะ
อองลอง เอ้า เมื่อยค่ะพี่น้อง ขึ้นเขาค่ะพี่น้อง ขึ้นไปแล้ว พ้อเห็ดก็ย่างลงมาอีกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ถ้าเพิ่นเก็บไปทาแล้วพี่น้อง ว้าย โอ้ย เป็นเชื้อ มาอีก อุ้ย ขนาดบ่ได้ใส่แว่นตา เพื่อใส่แว่นตาสิส่ำใดขึ้น มีอีกบ่ โอ้ย ใส่บ่ได้ ตอนแรก สวัสดีพี่น้องเรียบร้อยแล้วค่ะ สิลากลับบ้านแล้ว พากันจอดเบิ่งเห็ดอีกค่ะพี่น้อง ก็ข้ามเขตมาทางใดบ่นี่ แม่นหยังเหลืองๆนี่พี่หนิง อีหยังเหลืองๆทางนี้พี่ หนูแนมบ่เห็น แต่อีหยังเหลืองๆ พี่น้องจ๋า เอ้ย หรือเฮาสิแนมผ่านกล้อง มีแนวเหลืองๆอยู่ เห็ดหรือใบไม้ <laughs> บ่แม่น อันง่าไม้พี่น้อง คนตาบ่ดี พี่หนูแนมบ่เห็น
ฝนตกอยู่บ่มื้อนี้
โอ้ย ตกเปียก กำลังไอ้
นี่บ่ตก
นี่ ซุ่มดอกนี้ อ๋อ ถ่ายวิดีโอติ sorry
ดอกเห็ดค่ะพี่น้อง กระดอกกระเดี้ย
จอดกำลังมาสิมา ฟ้าฮ้องกะลึกกะลึกมาแล้ว
พี่น้องจ๋า เห็ดค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เบิ่งนี่ค่ะ เห็ดมันปูอเมริกาค่ะพี่น้อง ว้าว ดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้อง
ทองคำ
<laughs> ทองคำในป่า นี่ค่ะ อลังการไปเลยค่ะ ตัดขาแล้วค่ะ
ว่าแม่ก็อยากให้ไปเอาถังมาแล้วก็ล้างช่วยกันมันแล้ว แล้วก็ใส่คูลเลอร์ไว้ มื้ออื่นก็ผัดเลย
ผัดอยู่บ่ มันนึ่ง
นึ่งก็ได้ค่ะ
ต้มใส่น้ำขลุกขลิกคือจั่งซุเทื่อน่ะ หอมดี
อันใดสิเผาก็เผา นี่ได้ส่ำนี้นะ
ซุมเผาก็สิเผาตำแจ่วไว้ไปวัดนำ
โอ้ย อลังการแฮง
คนบางคน